ไม่ต้องอ้อมค้อม ชอสารภาพอยากให้สองแข้งอังกฤษซบแมนยูไนเต็ด ลุคชอว์กองหลังแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดยอมรับว่าเขาอยากให้แฮร์รี่เคนและแพลนไลท์สองแข้งจากท็อตแนมฮอตสเปอร์และเวสต์แฮมย้ายมาค้าแข้งที่โอลด์แทฟฟอร์ดในซัมเมอร์นี้ เอริกเทนฮากกุนซือแมนยูไนเต็ดต้องการดึงเคนและไรท์มาร่วมทีมในซัมเมอร์นี้ แต่ดูเหมือนว่ารายแรกจะเป็นไปได้ยาก เพราะสเปอร์ไม่ต้องการขายดาวยิงขาประจำของทีมไปให้กับคู่แข่ง แถมก่อนหน้านี้ข่าวว่าแมนยูไนเต็ด ล้มแผนดึงเคนแล้ว ส่วนรายหลังถูกอาร์เซนอลจีบอย่างหนัก แต่เวสต์แฮมเรียกค่าเสียหายอย่างต่ำ หนึ่งร้อย ล้านปอนด์ ผมอยากให้พวกเขาย้ายมาแมนยูไนเต็ด ผมไม่โกหกอยู่แล้ว ผมคุยกับพวกเขา บอกพวกเขาว่าที่แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนั้นดีแค่ไหน เพราะว่าผมรู้คุณภาพของพวกเขาเป็นอย่างดี ชอยอมรับแบบตรงๆ ก่อนหน้านี้ชอได้โพสต์ภาพคู่กับเคนไรท์ลงใน ไอ จี Story ของตัวเอง หลังขุนพลสิงโตคำรามอังกฤษ มาเก็บตัวฝึกซ้อมที่แคริงตัน สนามซ้อมของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ด ใช่ผมพูดเล่นๆ แต่มันก็อย่างที่กล่าวไป ผมรู้ว่าพวกเขาทั้งสอง เป็นแข้งระดับชั้นนำของโลก ผมไม่รู้ว่าจะเกิดอะไรขึ้นที่สโมสรของเรา แต่ถ้ามันขึ้นอยู่กับผม ผมจะดึงพวกเขามาร่วมทีม พวกเขาจะช่วยเราได้มากเลยล่ะ แต่ผมก็พูดได้แค่นี้ มันขึ้นอยู่กับการตัดสินใจของสโมสร ขอขอบคุณภาพและแหล่งข้อมูลข่าว สนุก ดอท คอม ค่ะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กดกระดิ่งกันด้วยนะคะ